พี่น้องคู่นี้อาบน้ำด้วยกันไม่มีประโยชน์ค่ะอาบน้ำผู้แรกเลยบ่มีประโยชน์ นะดูโอ้ กลับก่อน เฮ้ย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  จุ๊บแจงวันนี้ไม่จุ๊บแจงไม่ ก็สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ทั้ง 50,000 กว่าท่านนะคะเย้พนะ 50,000 subscribe นะคะก็สวัสดีทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะวันนี้นะคะ สองหนุ่มหนึ่งสาวนะคะกับคุณยายวันเพ็ญแล้วก็แสนคูณแล้วก็ ปากกระเยงนะคะ จะไป ร่วมงานวันเกิดบอกพ่อ จะไปร่วมงานวันเกิดนะคะ ของจุ๊บเจงนะคะของสาวจุ๊บเจงนะคะ นี่ก็เราจะเอาน้องคำน้อยนี่ไปฝึก น้องคำน้อยเพื่อจะรู้ว่าการที่ เดิน พ่วงกันกับพี่นะคะจะเป็นยังไงกันเอาหยามอีกวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 น.แล้วนะคะ เราจะเอาหญ้าให้กินก่อน เพื่อเติมพลังนะคะ เพื่อเติมพลังให้เด็กๆแล้วก็ คุณยาย โอ้อร่อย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  อร่อยนะคะ อยากได้บ่ได้กินเบิ่งค่ะเบิ่ง เราจะไม่อาบน้ำกันนะคะเพราะว่า มันหนาวนะคะมันหนาว มันหนาวมาก เราค่อยไปเดินออกกำลังกายแล้วค่อยไปอาบน้ำข้างหน้านะคะ เราต้องกินเติมพลังก่อนค่ะเติมพลังก่อน ดึงอ้อยมาจากต้นสองต้นแน่ หามีผู้กินกินมอถ้าเห็นหญ้าเขาจะกินหน่อยบ่เนาะ คุณยายชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวกินหญ้าก่อน เดี๋ยวเราต้องไปหากล้วยข้างหน้าก่อนนะคะ เพื่อให้ปลากระแยงแล้วก็เด็กๆ เราไม่ต้องห่วงค่ะมีพี่เลี้ยงเราแบกอ้อยนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อกล้วยตามทางไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใน ระหว่างทางเลยนะคะว่าเด็กๆจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะก็เดินถึง โอ้บ้านสามสาวดาวซิ่งแล้วนะคะเรามาสายนอกนะคะ มาสายนอก นี่ น้องแหลนต้องเตรียมเสบียงนะคะขี่รถตามก็ต้องขอโทษแม่ FC ด้วยนะทำไมต้องขับรถนะเพราะว่าถ้าเดิน คงไม่ไหวนะคะเราต้องมีเสบียงด้วย นะเพื่อให้เด็กกินระหว่างทาง นะคะดูโอ้โหจะถึงสวนหญ้าตัวเองแล้ว ดูคุณยายวันเพ็ญ มากับเด็กๆก็นิ่งเหมือนกันนะโอ้ดูปากกระเยงดูหางสีฟ้าหางสีฟ้า เอ้ย พี่แสนคูณสาเหตุที่ต้องให้พ่อควานจูงนะคะคือเสียวรถ มอเตอร์ไซค์กลัวรถชน นะคะเป็นการที่กลัวมากเคยตั้งแต่ สมัยเด็กๆประมาณกี่ขวบไม่รู้นะคะ เราเคยพาน้องเดินไปเล่นบ้านน้องดาวแล้วทีนี้เจอรถ มอเตอร์ไซค์ขี่มาเบียด มาเบิงสร้างกับเบิงไกลไก่เมฟซีมาเฉียดเบียดเลยนะแล้วเลยห้องย่านเลยแบบนี้ นี่นะถึงสวนหญ้าแต่เราก็ตัดไปหมดแล้ว <laughs> หญ้าเราตัดไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจออีกเส้นทางระหว่างเส้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะป้อนอาหารเด็กๆก่อนนะคะ ดู โอ้ยลูกข่อยกับพากันอาบน้ำเลยเนาะ ระหว่างนะ
ง่วงผู้ใดนั่นน่ะ
จอดเติมพลังนะคะ
งวงใครวะ
ดูจอดเติมพลังก่อน
งวงใครน่ะโผล่ออกมาน่ะ
นะคะดู จอดเติมพลังก่อนว่าแม่เขากินงานวันเกิดเบิร์ละบ่
ไปหลัง
ไปปิดงานใช่ไหมเนี่ย
ไปปิดงานนะ
ไป แล้วเติมพลังแล้ว
ไปแน่ เก่งมากนะลูก เก่งแท้วะ มันไม่กลัวเลยอ่ะ คำน้อยไม่กลัวเลย
ล่าสุด มาก่อนเพื่อนค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
แต่ว่าผมมากค่ะ
ปกติพี่น้องคู่นี้นะคะเขาจะมา สายทุกงานนะคะ เขาจะมาสายทุกงานแต่ทำไมมางานนี้มาเร็วจังเลย
ผมก็ว่าผมมาสายนะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย ไปใส่นั่นไปใส่ลูกไปใส่ลูก ดูเอา อาบน้ำสิทธิ์ให้ร่วมงานวันเกิดลูกเอา ให้ลูกงานวันเกิดดูปากกันเยงโอ้ยผมหล่อไหมครับผมหล่อแล้วอาบน้ำชุบแป้งทอดเลยครับแม่ อาบน้ำชุบแป้งทอดเลยปากกันเยงโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ อาบน้ำทาแป้งแล้วนะ มันมาร่วมงานวันเกิดแบบ เป็นสไตล์ของตัวเองเลยนะฮะ นาน โอ้นาน เอาปล่อยเต็มที่เลยลูกเอาเต็มที่ไปเลยลูก เอาเต็มที่ไปเลยพี่แสนคูณจัดไปลูก เอาพาน้องนอนเลยเลยลูกพาน้องนอนเลยเลย พาน้องนอนเลยเลย เอ้ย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 นั่นพี่ก็สิคักว่าน้องได้บัดนี้เอา อาบน้ำก่อนหมู่บ่มีประโยชน์ครับผม อาบน้ำก่อนเพื่อนไม่มีประโยชน์เลยค่ะ พี่น้องคู่นี้อาบน้ำด้วยกันไม่มีประโยชน์ค่ะอาบน้ำผู้แรกเลยบ่มีประโยชน์ นะดูโอ้ยเนาะอาบน้ำก่อนหมู่บ่มีประโยชน์ครับ
เรื่องน้องมากเลย
<laughs> โอ้ย
ลุกขึ้นลูกเร็ว
เงืดหลายลูกชายข่อยเอาคาดแล้วคาดแล้วลูกข่อยคาดแล้วเออเออเออนั่นนั่น
มา มามามา
นั่นนั่น นั่น
พอแล้วลูกเอ้ย
เออกว่านี้นะกันมาต่อเอง
โอ้ ปาดเบิ่งน้องอันนั้นแหมไปเบิ่ง
เอา
คือหมอลำซิ่งใช่ป่ะ
นี่แหละชุดบิกินี่ชุดงานวันเกิดก็จะน่ารักอย่างนี้นะ โอ้ยอันนี้ถือว่าปิดอันนี้ปิดได้อยู่ปิดหน้าอกได้อยู่บางคนอ่ะปิดหน้าอกไม่มิดเลยนะฮะ สายคนละสายหรือเปล่า แม่นบอ ไปเจ๊แก้ข้างหน้าก่อนไม่ไร ลองแก้ตรงคอดูก่อนนะ ลองแกะตรงคอวัดใหม่เบิ้งพี่แจ็ค ไม่ใช่ เดี๋ยว
กำลังงงกับชุดอยู่
เราไม่ได้ถามคนตัดมาด้วย
ก็เขาบอกให้มัดอย่างนี้แหละนี่
เอา
คือว่า
เดี๋ยวเราจะให้ เมฟซีตัดชุดบิกินี่ให้ปากกระเยงไปงานช้างนะถ้าเมฟซีได้ดูอยู่ เอา อันนี้มาจากไหนคะ เอา
ไปลูก
แล้วลูกไส้เคยดิ
ฮะ
ลูกไส้เคยล่ะ
นี่ไม่ได้ปลา
เอาจะได้ผู้สาวมาจะใส่นี่ เอา ใส่โบ้ไปคนละคนเลยบาทนี่เอา อุ้ยอุ้ย อุ้ยลูกไส้ข่อย คำน้อยใช่คำน้อยด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ้าขึ้นน่ารักแท้ลูก เอา บาดนี้ตายแล้วลูกข่อย โอ้ย นะโอ้ยน้องแม่พี่เบิ่งลูกชายหน่อยครับก่อนเร็วอ่ะมาครับก่อนครับก่อนครับยังไงครับยังไงครับยังไงเอา ครับอีอสวยๆยอสวยๆก่อนเฮ้ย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 วันเพชรกับพ่อวันเพชรบาทนี่เอา โบหลุดแล้วแสนคูณ นี่
แสนคูณเลย
มาแล้วนะเด็กๆ มุมเรามุมนี้ นะส่วนมุมนู้นนะ ก็เป็นอีกทีมงานหนึ่งนะ ถูกใจถูกใจ
ใจเลย
กินแบบจุกๆๆเลยนะ โอ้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 
เอาลูกเบาเอ้ยทำอะไรลูกทำอะไร
นั่นดูคำน้อยเฮ็ด งานเขาลูกงานเขา
จะไปทางงานเขาลูกเอ้ย
กินพอประมาณเด้อลูกเอ้ย
เขานี่สิบ่บังคับกินเลยเขากินอิ่มปุ๊บเขาจะถอยเลย
อุ้ยเบิ่งพ่อ
ใจเย็นลูกใจเย็น โวยวาย
เอาหยำบ่ได้เอาค่าข้อลูกข่อยค่าข้อทุบหลังแม่ ลูกข่อยค่าข้อทุบหลังแม่
กินแตงลูกกินแตง กินแตงไม่ได้ลูกกินได้
อ๋อ ดูนะ โอ้ยลูกข่อยก็น่ารักแท้ โอ้ยแต่ใส่ชุดบิกินี่คือสิน่ารักซ้ำใดจะว่า ก็ เดี๋ยวเราก็ฝากความน่ารักทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จีเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะส่วนไลฟ์เกล ส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบาย